เจ้ากุนเชียงครับ เจ้า hondadax ของเราไปเช็คระยะในรอบ สองหมื่นสี่พัน กิโลครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่ Honda Wing Center ซี เอ็น เอส ที่บางใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนถ่ายรอบ สองหมื่น กิโลเรียบร้อย วันนี้ค่าใช้จ่ายที่ ซี เอ็น เอส Motor สาขาศรีสวัสดิ์นะครับ ก็อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ บาท อ่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเราช่อง allMixedUp Room ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะพาเจ้ากุนเชียงครับ เจ้า hondadax ของเราไปเช็คระยะในรอบ สองหมื่นสี่พัน กิโลครับ วันนี้รถตอนนี้อายุ สอง ปีครับ ตอนนี้ไม่ยังไม่ถึงนะ ไม่จริงๆอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบ กิโลครับ แต่ว่าในรอบเช็คระยะรอบนี้มันถึงก่อนแล้ว ก็รอบนี้จะเป็นรอบเนี่ย สองหมื่นสี่พัน กิโล รอบที่แล้วเราไปเช็ครอบ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลที่คับเฮาส์เอกมัยมานะครับ รอบนี้เป็นรอบที่ผมจะไปเช็คที่ Honda Wing Center อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ที่เลือกไป Honda Wing Center ก็เพราะว่าเราไม่สะดวกจะเดินทางไปถึงที่คับเฮาส์ แล้วก็รอบนี้เนี่ยที่ต้องเปลี่ยนก็จะมีในเรื่องของน้ำมันเครื่อง ตัวกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีหัวเทียนที่จะต้องเปลี่ยนด้วยรอบนี้ ก็เลยคิดว่าเอาสะดวกดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนที่ Honda Wing Center จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปที่ ซี เอ็น เอส ที่พระรามห้า จะเปลี่ยนมาเป็นอีกสาขาหนึ่งที่ตรงถนนกาญจนาภิเษกตรงแถวบางใหญ่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละที่มันมีความแตกต่างกันไหม แล้วก็ค่าใช้จ่ายในรอบนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ จากตรงนี้ไปมันใกล้บ้านนะฮะ ก็เลยเอาสะดวกในรอบนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Honda Wing Center ซี เอ็น เอส ครับ มา เช็คระยะครับผม รอบ สองหมื่นสี่ครับพี่ รู้สึกรอบนี้ครับพี่ที่ผมเช็คมาแล้วมันจะมีน้ำมันเครื่องมีไส้กรองมีหัวเทียน แหวนรองนี่แหละตามนี้เลยพี่ รหัสนี้เลยก็ได้เนี่ย อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่ Honda Wing Center ซี เอ็น เอส ที่บางใหญ่ครับ นี่ รถก็อยู่ข้างในนี่ก็จะเป็น ตรงจุดที่เป็นบริศูนย์บริการนะที่นี่เขามีขาย เจ้า มังกี้ด้วยนะนี่รถใหม่ครับ มังกี้ Immortal Black หนึ่งคันที่นี่ผมเคยเห็นเขา เอารถของ Cub House มาขายด้วยนะ มังกี้นะมีแน่นอนแล้วก็เคยมี dax สีแดงอยู่คันหนึ่งแล้วก็เนี่ย ที่นี่รถเยอะนะฟอร์ซ่านี่ น่าจะเป็นตัวใหม่แล้วล่ะ จอดอยู่ก็มี เอ ดี วี สามห้าศูนย์ มีสองสีเป็นตัว อาร์ เอส ด้วย นี่สีเทาลัมโบที่ที่ทิศกัน ฟอร์ซ่านี่มีเต็มเลย ตัว ซี บี นี่รถใหม่เขาค่อนข้างเยอะครับที่นี่ ก็รอบนี้เอา ตามความสะดวกของเราอะนะ ก็เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูทุกอย่างผม เบิกที่นี่หมดนะเพราะว่าไม่ได้เบิกจาก Cub House มาเขามี อะไรครบหมดเลย แล้วก็รถเราก็ขึ้นเตรียมตัวแล้วอ่ะเดี๋ยว ไปรอดูกันครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้รอบนี้ก็เหมือนเดิมตัวนี้ Protect Ultra อืมมันเครื่องก็ครบนะ ที่ศูนย์บริการ มันเบรก แลนต่างมีครบหมด
ท่อนี่ซื้อสำเร็จมาเลยครับหรือไม่ได้ไม่ได้ตีท่อใช่ไหมครับ
อันนี้ท่อ ไอเดินใหม่ครับพี่ จริงๆมันจะขึ้นข้างบนครับ
น่าจะเอาลงตรงมัดถ่ายมันเครื่อง
อ่ะเรียบร้อยครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบ สองหมื่น กิโลเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยครับ เปลี่ยนถ่ายรอบ สองหมื่น กิโลเรียบร้อยวันนี้ ค่าใช้จ่ายที่ ซี เอ็น เอส Motor สาขาศรีสวัสดิ์นะครับ ก็อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ บาท ทุกอย่างผมเปลี่ยนตาม ในรอบของ คู่มือให้เปลี่ยนนะ ที่ Cub House นี่แหละ สำหรับเพื่อนๆที่ ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ไม่สะดวกที่จะไปในที่ของ ที่ Cub House อ่ะก็สามารถมาเปลี่ยนถ่ายกันที่ Honda Wing Center ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นสาขาอื่นๆก็อาจจะต้อง เอ่อลองเช็คเขาก่อนว่าเขารับไหมแต่ที่เนี่ยรถที่เป็นของ Cub House ทุกรุ่นนะครับเขารับ service หมดครับ ก็เรื่องของการดูแลการความละเอียดเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่แต่ละที่ด้วยผมว่า ในส่วนของ Cub House เนี่ยเขาทำโดยตรงมันก็น่าจะละเอียดกว่าแหละแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็เปลี่ยนตามคู่มือ ก็ยังไงก็เป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ ไม่สะดวกที่จะไปที่ Cub House นะ ก็ยังไงสำหรับการพาเจ้า hondadax มาเช็คระยะในรอบ สองหมื่นสี่พัน กิโลที่ Honda Wing Center คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ กำลัง มองหา การเช็คระยะในทางเลือกใหม่ที่อาจจะไม่ต้องไปถึง Cub House นะครับแต่ว่า สำหรับใครที่สะดวกไป Cub House ผมว่าก็ก็ดีกว่านะ ก็คิดว่าน่าจะละเอียดกว่าก็ก็ลองดูเป็นทางเลือกไปก็สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงก็เดี๋ยวขี่รถกลับบ้านแล้วก็ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ด้วยครับยังไงวันนี้สวัสดีครับ มีงานแหละดูแล้ว เออ ดูแล้วคงมีงานแหละ เนี่ย